หน้าหมอง คล้ำ ผิวแห้ง หน้าเนี่ยจะเป็นผื่นเป็นผดเต็มเลยค่ะ เพราะเป็นคนแพ้อะไรง่ายมาก เคยถูกคนเรียกว่าป้า ยาย สารพัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สายานิสานะคะ อายุ 39 ปีแล้วค่ะ ต้องบอกว่ามีปัญหาผิวหน้าหนักมาก หน้าหมอง คล้ำ ผิวแห้ง หน้าเนี่ยจะเป็นผื่นเป็นผดเต็มเลยค่ะ เพราะเป็นคนแพ้อะไรง่ายมาก เป็นฝ้ากระก็มี แต่งหน้าอะไรเนี่ยค่ะ ไม่ติดเลย เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดคือไม่ใช้เครื่องสำอาง ไม่ใช้อะไรเลย แม้ว่าท่านผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็แทบจะไม่เคยแตะ เคยถูกคนเรียกว่าป้า ยาย สารพัดเลยค่ะ ซึ่งมันขาดความมั่นใจเนาะ สิ่งที่ทำให้เลือก VIV SKIN ก็คือว่าเห็นเพื่อนนะคะใช้เขาก็จะมาแนะนำแต่เรายังปิดใจอยู่ขอดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ สิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนคนท้องใช้ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะใช้ได้อะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์บวกกับ VIV SKIN เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณจุ๋ยวรัทยาเขาคงไม่เอาชื่อเสียงมาการันตี สิ่งที่เขาไม่แน่ใจ มันทำให้เราเกิดความเชื่อในผลิตภัณฑ์ ตอนนี้ใช้ขมิ้นโกลเซรั่มค่ะ ชอบมากเลยคือมันเป็นเนื้อขมิ้นซึ่งมันเป็นสมุนไพรของไทยเราอยู่แล้วอ่ะมันต้องอ่อนโยนแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อผิว ที่สำคัญในน้ำขมิ้นโกของเราเนี่ยค่ะมันมีแผ่นทองก็เลยเกิดประทับใจ รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วพอตื่นเช้ามามันรู้สึกว่ามันนุ่มอะค่ะลดริ้วรอย ช่วยปลอบประโลมผิว โดยเฉพาะมีปัญหาที่เป็นคนที่แพ้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นขมิ้นโกเซรั่มตัวนี้ตอบโจทย์มากในเรื่องของผิวเราแข็งแรงขึ้น ตื่นเช้ามาหน้าของเราก็ยังเนียนนุ่มอยู่ค่ะไม่น่าเชื่อว่าสิวลดลงด้วยนะคะ เพื่อนฝูงก็ทักว่าหน้าเราดีขึ้นพอหน้าเราดีขึ้นเราก็อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆ เราก็แนะนำว่าเราใช้ VIV SKIN เนี่ยค่ะ ปกติแต่งหน้าไม่เป็น พอเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ย เราก็อยากแต่งตัวดีๆ อยากมีรูปกับเขาดีๆ ไม่ใช่แบบว่าจะถ่ายรูปก็ต้องพึ่งแอปตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบว่าถ่ายรูปหน้าสดบ้างอยากถ่ายรูปกับเพื่อนฝูงแล้วเราดูดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มีความสุขแล้วผิวดี แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราอะสามารถไปเจอใครได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ตอนนี้เราพูดได้เต็มปากว่าสาใช้ VIV SKIN ตัวเดียวเลย